สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณ วันนี้คุณผู้ฟังกลับมาพบเจอกับฝนในวันจันทร์ต้นสัปดาห์ แล้วก็ยังมีเรื่องราวคดีอาชญากรรมมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันผ่านทาง YouTube RMUTP Live นะคะ สำหรับวันนี้ฝนจะพาทุกท่านไปย้อนคดีดังนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญอมตะนิรันดร์กาลของวงการข่าวอาชญากรรม ซึ่งถ้าเอ่ยชื่อบุคคลท่านนี้ไปแล้วเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ วันนี้ สิบ นาทีคดีดังจะพาไปย้อนเรื่องราวของผู้พันตึง ซึ่งได้รับฉายานามว่าเป็นบุคคลที่เป็นนักฆ่าตามใบสั่ง คดีที่ทำให้หลายๆท่านรู้จักกับผู้พันตึงคงจะหนีไม่พ้นคดีฆ่าโหดนายปรีนะรีพัฒนพันธ์ ซึ่งบุคคลท่านนี้คืออดีตผู้ว่าการราชการจังหวัดยโสธร ข่าวนี้เป็นข่าวครึกโครมที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ่ายโมงวันเกิดเหตุนะคะ ซึ่งก็คือวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีคนพบศพพ่อเมืองยโสธร ถูกหมกอยู่ในห้องพักโรงแรม รอยัลแปซิฟิกพลาซ่า ริมพระรามเก้านะคะ ขณะที่เอ่อเดินทางมาประชุมรับมอบนโยบายทางรัฐบาล ร่วมกับข้าราชการระดับสูงของหลายกระทรวงด้วยกัน ซึ่งสภาพศพนะคะถูกยิงที่ศีรษะแล้วก็ถูกปาดคอซ้ำจนเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ในเบื้องต้นค่ะตำรวจตั้งปมสังหารว่าอาจเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย์ แต่ยังไม่ทิ้งประเด็นเรื่องความขัดแย้งโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียที่จังหวัดยโสธร ทางสืบสวนโยงไปถึงพันตำรวจตรีเฉลิมชัย มัจฉากล่ำหรือผู้พันตึงนั่นเอง ซึ่งเป็นนายทหารคนดังผู้กว้างขวางกับลูกน้องว่าเป็นกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ แต่ยังขาดพยานหลักฐานที่จะชี้นำแล้วก็นำไปสู่การจับกุมตัว จนเมื่อนางอัคนางหรือน้อยสุนทรวิภาคนะคะ สาวคนสนิทของนายปรีนะเข้ามามอบตัวแล้วก็อ้างว่าเป็นผู้ลงมือสังหารก่อนมากลับคำให้การในการซักทอดว่าผู้พันตึงกับสมุนเป็นคนลงมือฆ่า แต่ขู่เธอให้ยอมรับผิด คดีนี้เรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ประชาชนติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนอย่าง รัดกุมจนคดีเริ่มคลี่คลายลงและนำไปสู่การจับกุมผู้พันตึงกับลูกน้องในที่สุด โดยคดีนี้นะคะยังนำไปสู่การแก้ไขข้อตกลงร่วมระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงกลาโหมเรื่องการจับกุมและควบคุมตัวทหารที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี อาญาด้วยนะคะ ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พนักงานอัยการยื่นฟ้องนางสาวอังคนางสุนทรวิภาครวมไปถึงผู้พันตึงแล้วก็สอมานิตศรีสะอาดแล้วก็สอสุวัฒน์คำเหงา สองลูกน้องคนสนิทของผู้พันตึงนะคะซึ่งยื่นต่อศาลอาญาในฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ในชั้นพิจารณาคดีอัยการโจทก์นำพนักงานโรงแรมมาเบิกความยืนยันว่าพวกจำเลยเข้ามาพักณห้องพักโดยใช้ชื่อปลอม หลังจากนั้นนะคะก็มีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็หาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จนพบว่ามี ดี เอ็น เอ จากคราบเลือดที่ก๊อกน้ำห้องพักของจำเลยทั้งสามรวมทั้งมีคราบเลือดที่รองเท้าผ้าใบของจำเลยทั้งสาม และที่แป้นเบรกรถยนต์ อีซูซุ ทรูเปอร์ ทะเบียน สามเก้าหกห้า เชียงใหม่ของจำเลยที่หนึ่งตรงกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ตาย นอกจากนี้นะคะยังพบแผนผังของห้องพักในโรงแรมที่กลายเป็นลายมือของผู้พันตึงจำเลยที่หนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นการวางแผนก่อนลงมือฆ่านายปรีนะ อีกทั้งนางสาวอังคนางนะคะยังให้การยืนยันว่าขณะที่เธอมาพบผู้ตายที่ห้องพักเพื่อตกลงปัญหาส่วนตัวผู้พันตึงกับพวกก็บุกเข้ามาแล้วสั่งให้เธอนั้นนั่งก้มหน้าแถมยังขู่จะฆ่าหากไม่ปิดปากให้สนิททำให้เธอเห็นเพียงปลายเท้าของผู้ตายที่ถูกพวกจำเลยนั้นจับนอนคว่ำหน้ากับพื้นหลังจากนั้นหนึ่งในพวกของจำเลยก็ได้หยิบมีดในกระเป๋า อ่าเป็นกระเป๋าถือนะคะออกมาเชือดคอผู้ตายหลายครั้งก่อนจะใช้ปืนพกของเธอยิงซ้ำที่ศีรษะจนตายสนิท ฝ่ายผู้พันตึงนะคะเบิกความต่อสู้ว่าที่เช่าห้องพักโดยใช้ชื่อปลอมเพราะต้องการหนีจากการตามราวีของภรรยาหลวงส่วนแผนผังโรงแรมที่เขียนนั้นก็เขียนภายหลังเกิดเหตุเพื่อรายงานต่อผู้บังคับบัญชาถึงสถานการณ์ยาเสพติดเนื่องจากสืบทราบว่าบังรอนพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่หลบหนีการติดตามจับกุมตัวของทางการเนี่ยแอบนัดพบกับภรรยาของพลตำรวจเอกพรศักดิ์ ดุรงค์วิบูลย์นะคะซึ่งขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นผบตรโดยจำเลยเนี่ยเตรียมทำรายงานต่อผู้บังคับบัญชาและเชื่อว่าเป็นมูลเหตุให้ พลตำรวจเอกพรศักดิ์โกรธแค้นจนสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใต้บังคับบัญชาทำสำนวนกลั่นแกล้งให้ตนนั้นต้องรับโทษนั่นเอง ส่วนคราบเลือดที่พบบริเวณก๊อกน้ำห้องพักผู้พันตึงอ้างว่าอาจติดมากับพนักงานโรงแรมที่เข้ามาล้างมือหลังจากทำความสะอาดห้องพักผู้ตายหรือหากจำเลยถูกกลั่นแกล้งตำรวจก็สามารถนำคราบเลือดมาใส่ที่อ่างน้ำในห้องจำเลยได้ส่วนคราบเลือดที่แป้นเบรกรถยนต์ของจำเลยนั้นก็เพราะจำเลยไปเตะสุนัขแล้ว ขึ้นมาขับรถศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่าโจทก์มีผลตรวจพิสูจน์คราบเลือดตามหลักนิติวิทยาศาสตร์สอดคล้องกับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและผลการชันสูตรพลิกศพของผู้ตายส่วนคำให้การของนางสาวอังคนางแม้จะเป็นจำเลยร่วมนะคะแต่ก็รับฟังได้เชื่อว่าจำเลยเป็นคนร้ายจริงข้ออ้างของจำเลยนั้นดูเลื่อนลอยไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานของโจทก์ศาลชั้นต้นนะคะก็เลยลงโทษจำคุกนางสาวอังคนางสามปีแปดเดือนฐานรับของโจรและพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนผู้พันตึงนะคะถูกพิพากษาให้สั่งประหารฐานร่วมฆ่าผู้อื่นแต่ให้ยกฟ้องลูกน้องคนสนิททั้งสองคนศาลอุทธรณ์นะคะก็เห็นตามศาลชั้นต้นในส่วนของนางสาวอังคนางและผู้พันตึงแต่พิพากษาให้แก้ให้ประหารชีวิตสอง นายทหารคนสนิทด้วยนะคะก่อนที่ศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาเป็นที่สิ้นสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยืนตามศาลอุทธรณ์นั่นก็คือให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสามคนปิดตำนานนายทหารผู้กว้างขวางในวงการนักเลงอย่างผู้พันตึงนั่นเอง ประวัติชีวิตของผู้พันตึงนะคะท่านได้เกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จบการศึกษาระดับปวสจากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพโดยระหว่างที่เป็นนักเรียนอาชีวะนะคะเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ทางการเมืองอย่างวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้พันตึงนะคะถูกพลตรีสุดสายหัสดินชักนำเข้าสู่กลุ่มกระทิงแดงเพื่อต่อต้านและคอยปั่นป่วนยุยงกลุ่มพลังนิสิตนักศึกษาในขณะนั้นเสร็จสิ้นภารกิจในครานั้นนะคะจึงได้เข้าทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน จนสอบบรรจุได้เป็นทหารได้ติดยศว่าที่ร้อยตรีนะคะประจำสรพหรือศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการทหารสูงสุดจากนั้นก็รับราชการเรื่อยมาจนเลื่อนยศเป็นพันตรีนะคะเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด และตั้งแต่นั้นมาชื่อของผู้พันตึงก็ปรากฏตามข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เป็นประจำ ทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของวงการนักเลงมาเฟียผู้มีอิทธิพล ซึ่งเส้นทางสายนักเลงที่ผู้พันตึงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นที่รู้กันว่านายพันผู้นี้ไม่ได้เดินอย่างเดียวดาย แต่มีนายระดับบิ๊กหนุนหลังอยู่ จนเชื่อกันว่าผู้พันตึงหลงและเหลิงในอำนาจวาสนาที่ได้รับ จนไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งกฎหมาย ผู้พันตึงนะคะถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำบางขวางอยู่หลายปีนะคะ แต่เป็นที่น่ายินดีก็คือหลังจากเขาได้ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญของนักโทษประหารในการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีการลดโทษจากประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต แต่ปัจจุบันนะคะ ผู้พันตึงก็ได้รับการพิจารณาพักการลงโทษนะคะ ไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำกลางบางขวาง โดยมีการตั้งข้อกำหนดว่าให้ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ควบคุมประพฤติและปฏิบัติตามเงื่อนไขการพักการลงโทษอย่างเคร่งครัด จนกว่าจะครบกำหนดที่สำนักงานควบคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรีได้กำหนดไว้นะคะ แล้วก็มีการให้ผู้พันตึงนั้นออกมาบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เรียกได้ว่าผู้พันตึงนั้นถือเป็นบทเรียนสำคัญของนายทหารรุ่นหลังที่กำลังเอาเวลาราชการไปรับงานนอกรีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุมผับ คุมบ่อนทวงหนี้ ไล่ที่รื้อตลาด และแม้แต่สุดท้ายก็ไปทำงานรับใช้ผู้มีอิทธิพลนะคะ เรื่องราวคดีความอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญแก่ทหารรุ่นน้องว่าใครที่หลงระเริงต่ออำนาจไม่ว่าจะยศใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายถ้าปฏิบัติไม่เป็นไปตามกฎหมาย หรือไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายก็ต้องได้รับโทษเฉกเช่นผู้พันตึงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้ อย่างไรก็ตามกลับมารับฟังกันได้ใหม่ใน episode หน้าวันถัดไป วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ